อย่าแล้วกันเด้อเล่นกันเนาะ เนาะนั่นกันเด้อแพงกันเด้อ
แหกแอะเลย
ว่าเอื้อหยอกเชื่อก็ให้
ไม่ยอมกันชื่อกา บอกไม่ยอมลูกไม่ยอม น้องให้นะฮะ
อันนี้ยังอยากหยอกได้นี่นะ
น้องให้เลย
สบาสบาหยอกแล้วให้แล้วหยอกเลย
แต่กินนี่ก็ไม่ได้ให้นะมิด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 
ไปโยนน้องไปดูไปโยนน้องไปดูไป โยนน้องไป
มิดแต่ลูกบอกบอกนะบอกน้องไปมิดมิดมิด
เออ
เอ
เมื่อ้วานนี่
ย
ฮะ
เนาะไม่ได้เฮ็ดหยังก็ให้เนาะลูกเนาะ
อู้อุ้ย
บ่ได้เฮ็ดหยังกันละว่ะ
อืมไม่ได้เห็นยังกันแล้วอ่ะ
เนาะลูกบ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้เนาะลูกน้องสิใช้นี่เนาะ ไปเลย
อืมไปลูกไป
ไปรถบ่
ไปหาน้องอีใช้นะเจ้าน้องอีใช้ขึ้นมาเลย
ฮ้อนบ่
อืมป้าป้าออกนอกป้าจะป้าให้เถ่าเฮ็ดเรียกป้าจะกวนเถ่าป้าฮะ
ไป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  หืม กี่ใจ
เอาเกิดบ่
เกิบส่วนเกิบเมียเจ้าอะไรนี่
เกิดเกิด
เออเกิดเมียเจ้าเลยแล้ว
เราละ เราละเกิบเมียเจ้ามาคู่หนึ่ง เจ้าหูอยู่แล้วนะ
โอ้ได้นี่จะมาโตไปใส่ทำจัก
เออ เออ
บ่จื้อ บ่จื้อว่า มื้อนี้ก็นั่งอยู่เฮือนของน้องแตวคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องเลยพอดีเพิ่นว่า ฟังเสียงลูกเฮาไห้นี่เด้อเอ้ยเด้อไปนี่แป๊บหนึงพอนะบ่ฮู้ว่าไปอีหยังค่ะพี่น้องเลยเนาะอ่ะ กับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดง เอฟ ซี เปิดสู้ๆสุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับส่งสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเลยโดยเนาะมื้อนี้ก็ทางสบุญก็ นัดก็ไม่สร้างไว้ว่าสิคุยเรื่องเงินกะโลนี่แหละเพื่อนพี่น้องเลยทั้งแม่เพิ่นว่าอยากไปท่าขอบสีทั้งในห้องก่อนแต่ว่า ทั้งสบุญโทรให้น้องแตวโทรหาทั้งแม่สร้างมาว่า อยากให้แม่สร้างเพิ่นติดกระเบื้องส่วนตัวข้างหน้าและกับบันไดแล้วก่อนแต่จังท่าอันนาสีขอบอันกันเปื้อนทั้งเหาะทั้งในเนาะเป็นสีฟ้าตัวทั้งนอกนี่แหละไปทาท่านกันขอบขึ้นประมาณสามสิบ สามสิบเซนพ่อพี่น้องไว้ดูว่าเศร้าเซนนี่แหละเนาะโดย ว่าสิให้ทั้งแม่เราตามหลักๆคือสบุญนี่อยากให้ทั้งแม่เพิ่นเฮ็ดไปทีละขั้นตอนพ่อพี่น้องไว้ ให้ติดกระเบื้องแล้วก็ยายยาแนว ติดกระเบื้องแล้วเนาะยายยาแนวให้มันแล้วก่อน แต่จึงจึงให้แม่เพิ่นเก็บสีเนาะให้แม่เพิ่นเก็บสี ให้จบเป็นงานสุดท้ายเลยสีนี่บ่อยากให้เพิ่นกลับไปกลับมาเนาะมันสิเฮ็ดให้ งานล่าช้าแล้วก็งานบ่แล้วจักเทื่อพ่อพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็ กับแม่เราสิมาอยู่จักสิมาจักโมงแหละก็พังเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าแม่เพิ่นมาค่ำกับทางสบุญก็สิเป็นมื้ออื่นพุ่นแหละสิได้ต่อถ้าคุยกับแม่เพิ่นก็สิบอกน้องแตวไว้ก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็ คลิปนี้เนาะทางสบุญกะต้องขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุงและกะทาง เอฟ ซี ในหลายๆเด้อที่ขับมาหับส้มคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ขาดโฆษณาเนาะ กะมีแม่คนหนึงเพิ่นอยู่ทางทางไทยเป็น เอฟ ซี เนาะเพิ่นบอกว่าทางสบุญนี่ เป็นห่วงเป็นใยน้องแต๋วซ้ำน้องในใส่เด้อเพิ่นนะกะ ถามว่าฮักบ่น้องแต๋วกะฮักก็เป็นถามว่าเป็นห่วงบ่ก็เป็นห่วงพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แต่ละเคสที่เฮาได้สุดซอยไปแล้วลงมือไปแล้วนี่เนาะเฮาก็อยากให้ทางน้องเพิ่นอย่างน้อยก็ถ้าเฮาสิไปหรือว่าเฮาสิจบงานตัวนี้ไปอย่างน้อยก็พาเพิ่นขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วทั่วดีแหละ อย่างเฮาบ่มากะ มาอยู่พ่อพี่น้องไอ้เส้นคือตัวอย่างคือเฮือนแม่น้องหนิงเนาะ ทางสบุญจบไปแล้วนี่ จบไปถึงขั้นตอนขึ้นเฮือนขึ้นศาลพาเพิ่นขึ้นเฮือนขึ้นศาลไปแล้วถามว่าสบุญยังสิไปหาเพิ่นอยู่บ่ก็ไปพ่อพี่น้องเอ้ยแต่สิให้ไปดุมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่า เฮือนซานเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะเฮือนซานเพิ่นก็แล้วแล้วอย่างหนึ่งก็ เพิ่นก็ได้สามีแล้วคือว่าเพิ่นก็ทำมาหากินเอาเลี้ยงอาชีพของเพิ่นได้แล้วเนาะ ถามว่าทางถือว่าทางมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้เข้าไปหาเฮาก็เข้าไปคือเก่าแต่ถามว่าเครียดให้หรือว่าหยังกันบ่บ่เนาะฮักแพงคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยคือ เพื่อนของแม่น้องนิงนี่เป็นเพื่อนที่เฮ็ดด้วยแบบอบอุ่นในครอบครัวแล้วก็บ่เคยมีกระแสเราบอกดราม่าแล้วก็บ่มีว่า เรื่องผิดเถียงกันในครอบในครัวเนาะเรื่องของแม่น้องนิงพ่อพี่น้องเอ้ยถือว่าดีเนาะที่พอเพิ่นได้ยื่นยื่นมือมาซอยทางครอบครัวของแม่น้องนิงเข้ามาหรือว่า เป็นเคสนี่เคสที่บ่มีดราม่าพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าบ่มี ผิดเถียงกันเรื่องผัวเมียเนาะ แล้วก็เป็นเคสที่ทางสบุญได้เฮ็ดไปแล้วก็มีความสุขพ่อพี่น้องเอ้ยถือว่า ทางพ่อเพิ่นได้สุดซอยมาหรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะได้วางใจให้ทางเฮา ตั้งแต่เริ่มต้นซื้อที่เนาะ ตั้งแต่ชีวิตเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชีวิตตะบอเลยนี่คือน้องน้องนิงนี่ไปสิอันอยากขอความช่วยเหลือไปผ่าตัดใส่ดื้อเนาะ แต่ก็ทางสบุญได้รับการช่วยเหลือมาพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าที่สบุญจำได้เนาะก็มีเงินของทางแม่แก้วทุ่มประเกตเนาะพอสุขสวรรค์ฝากมา ขอรับผิดชอบผ่าตัดเนาะแต่วันนี้หันก็มีเงินของแม่เปียน หรือก็พอแสนดีก็เลยซอยเขามาส่วนตัวสิพาน้องเพิ่นไปผ่าตัดนี่เนาะ แล้วก็ต่อมาก็มีเงินของพ่อใหญ่ใจดีนี่เนาะ แล้วก็ต่อมาก็มีเงินของพี่ใจดีอยู่คนหนึ่งอยู่ประเทศไทย แต่ทางสบุญก็ได้ได้พาเพิ่นไปผ่าตัดอยู่ที่ห้องหมอให้พี่น้องเลยแต่หลังจากมาแต่นะก็ผูกแขนให้ทั้งน้องเพิ่นเนาะผูกแขนมาแต่ห้องหมอห้องหมอไปผ่าตัดใส่มือแหละ กะต่อมากะทางพ่อเพิ่นอยากซื้อที่ให้ทางครอบครัวของแม่น้องนิ้งเนาะ ก็ได้ซื้อที่ให้เพิ่นแล้วก็ซื้อ ซื้อเสาบัดนี้ซื้อเสาบ้านต่อมากระทั่งพ่อเพิ่นก็อยากตั้งบ้านตั้งหยังให้ก็ได้สดสวยจนได้เฮือนเป็นหลังมาเพื่อพี่น้องเลยเนาะ ถือว่างานนี้ ทางพ่อเพิ่นได้วางใจให้ทางเฮาเป็นสะพานบุญให้ก็ทางเฮาก็ดีมุกดีใจไว้พี่น้องเอ้ย แต่ก็ตอนนี้ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นกับผู้เพิ่นมาทั้งสบุญได้รับโชคลนทับแล้วก็เรียกว่าได้รางวัล ไอ เรียกว่าเป็นรางวัล การทำความดีเนาะ หรือว่า ได้รางวัล ของขวัญวันเกิดย้อนดังค่ะแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นของไผ่พ่นน่ะคือโบจี้แจงแม่พ่นน่ะเนาะ ก็เป็นของทางพ่อใหญ่ใจะดี ผู้เพิ่นสร้างเฮือนของแม่น้องนิงนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโหทางลูกสาวข่อยก็มาแล้วอ้าโห ให้ดู หึ สบายดีลูกล่ะ สบายดี โด
เออ
ยดู โมเฮ็ดได้ดุนี่ อืม
ตื่นมาตามมาน้องสีไส้แล้ว
โดยพอดีทั้งแม่นั่งถ่าเบิ่งแม่สิใส่เพิ่นไปว่าไปนี่
มาสร้างบ่
สิใส่นอนดุ บ่ไปเบิ่งลูกน้องนอนอยู่บ่ พี่ละไผมาน่ะไผน่ะพี่ลูกพี่พี่ มาพี่ลูกล่ะ ปับ
น้องนอนเด้อลูก
น้องนอนได้ลูกอย่าไปกวนน้องได้ดุ
บ่เอ้ยน้องบ่ได้นอนอย่างเด้อลูก
แมวได้ดุ ไปได้ป้าป้า
ลูกผิงลูกผิง ลูกผิงน้องบ่ได้นอนอย่างลูก
โอ้ทางแม่สร้างมาแต่มาช่วงค่ำ
อยากให้มาน่ะ ฮะ
อ๋อโดยสบายดีคือมาค่ำแท้วันนี้ โอ้
อ่ะก็แล้วอันนั้นงานดองหั่นเด้
แม่นบ่ได้ยินข่าวว่าเท่าเท่าแจ้งบ่ ว่าไหวอยู่บ่สันมื้อนี้
ลูกผิง
มาพี่ดุ
ไหนไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
ใคร น้องนอน
แม่น้องนอนดุสบายดีเท่ากันสบายดีก็ดุ
สบายดีลูก
สบายดีก็ดุ แล้วมากินนมนะฮะ
น้องนอนวะลูก
อืม
เออน้องนอนจะพักปวดน้องเลยลูกเด้อ
อืม น้องนอน เสร็จยังมาคำบาทดี
อัน มีมีบ่อย่างแนวนี่บ่
นี่ซื้อมาเพิ่มแล้ว
เออเออเออ
อืม อย่าแน่ตัวเก่าก็วนเดืออยู่เว้นว่าไหม อืม มีเสียอย่าแนวบ่
โดย
โอ
มือนี่สิมาเก็บกระเบื้อง
้ โอ้ เพราะว่าสิกอยปูนกับพอดีกระเทินเนาะ ได้ยายาแนวก่อน
ก้อยปูนก็บ่ได้คงสองแผ่นบางส่วน ใส่ยาแนวพันนะ
อืม
โอ้ยดอกอะไรพวกมันดอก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  โอ้ย
โอ้ใส่ยาแนว
เอ้ย
ยาแนวจบแล้วจังออกไปปูข้างนอกบืนเนาะ
เลยมือปืนค่ะ มาเสร็จแล้วแหละเฉพาะปูนี่ ว่าได้มือเฉพาะเรือบันไดสิ
อืม ฮะเดี๋ยวเพิ่นแน่ น้องแตวให้ลูกใช้
ได้เด็กค่ะเลย
เฮ้ย
แล้วเจ้าบ่ถือเกือบแล้วเนาะ
คือเพิ่นถอดบันไดพอ
อืม
อืมนี่ของเฒ่าลูกเด้อเฒ่าให้เด้ นะลูก
ยับขึ้นมาพี่เหรอ
อืม
มาพี่ปะ
นี่แหละลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ที่ว่าไอ้เผาเมื่อหับแต่ละมือ
อืม
สิก่อยท่านนี่บ่แม่
โอเค
ของเฒ่าเด้อเฒ่าให้ลูกเด้อ ด่านอนบ่
อืม
เฒ่าเฮ็ดหยังเด้อสิดินปูนทำเด้อเฒ่าเฮ็ดหยัง เด้อเฒ่าแล้วชิดปูนลูก ซื้อมาเพิ่มอีกถุงนึงพ่อยบอกกันนี่
อ่ะจะได้พอ โอ้พอ
โอ้ย
โอ้สได้ดอกโดนหนึ่งเนาะ
อืม กระเบื้องนี่ก็พ่ออยู่วะเลยสีแก๊สเนาะ
โดยสีขาวท่อนั่นนะสีแล้ว
อืม
เห็นยังลูกเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ยอย่างนั่งเบิ่งคักนี่ลูก
อ้านั่งเบิ่ง
บ่นั่งก็ยังไม่ได้ติดส่งกันเลยนี่ ติดส่งกัน
ยังบ่ทันได้ถู
ยังไม่ถูเลยลูก ยืนเท่าไหร่ยืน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 
ยืนเอายืนเอา
ยืนเอาดีกว่า เห็นบ่นี่ เอ้า อยากนั่งเบิ่ง
เบิ่งว่าเบิ่งได้น่ะเท่าก็ยังน่ะ
ว่า ค่ะ
เย็นดี
ฮะ
หาแล้วก่อนจังพามานอนดินเด้อเด้อ แต่เนาะได้ออกมาได้มาวะ
ยางยางมานำก้นว่าซั่น
เออ ยินข่าวเขาแจ้งเลยว่าเอวรันปัด
โดยนั่นแหละ เย็นเลยก็สบายเมื่อก็ยานมันนั่นน่ะนะ แล้วนึ่งเขานึ่งยางมากับ
อืม เธอแจ้งนี่อยู่พ่อนบ่ อยู่พ่อนอยู่เต้นบ่แม่
พ่อแน่แล้วก็นั่งหัวนั่งอยู่น้ำมัวแน่ตีสามตีสามครึ่งก็พอดีนึ่งเขา
อืม
อยู่น้ำมูลน้ำพวกกันแหล้วเนาะ
อืม เลย แต่ว่าเถาเราดิ่นยังนะ ลูกลูกหลานลูก นี่ของเถาไอ้ลูก เถาเราชิตุ้ยนะทงเด้อเราชิตุ้ยเชน่ะทงเด้อ เป้งให้ลูกเอ้ยนะ
เอาให้เท่าอยู่ลูกให้เท่าอยู่ ให้เท่าไป
ตู้ลูกไปตู้ไป โอ้ยอย่าลืมนะลูกหลานอย่าลืมนะยืนให้จับเจือลูกยืนให้จับเจือแม่บอกว่าอะไร
เอาให้ให้ท่านว่าจ้า เอ อไปจีเฮ็ดไปนั่นลูก
เอาไม้เอาไม้เอาไม้ในยืนให้เถาเอาไม้ลูกไว้หลานไป
ไปไปเอาไป
เอาไม้ลูกหลานเอาไม้
เอาไปลูกไป
แม่บอกแม่บอกพาไปขี่รถได้สะ เอาไหมคนอ่ะแม่สิใช้ไปเอาหมากมาเดี๋ยวไปเอาหมากกับป้าปาไป
เออเอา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 ถือเอาลูกถือเอาเอา
เอาลูกไป ยื่นให้ลูกยื่นให้เออ
เอ อสั้นนะว่ะ
ป้าเนี่ยป้าให้ให้เถาไอ้เบียกป้า
ไป
ไปออกไปกินหมากป้า
ลุก
ไปอ่ะไปกินหมากกับป้าปาเด้อเด้อ
ไปลูกไป
ไป มึงเถายายาแนวก่อน
อืม
ไม่เกิดลูกเองอ่ะ
โอ้ย
เงินออกเลย
ได้ อืม ใครเนาะคุณยาย
เอามาเอา
ห้องน้ำยายแล้วบ่แม่
ยัง
อืม
ข้างนอกก่อน
เดี๋ยวตุยตุย ตั้งแต่ว่าแม่เพิ่นว่าสิมาตอนแลงเพิ่นว่าเอ้ามาเฮ็ดหยังตอนแลง <laughs> เออเพราะว่าเฮามันอากาศเย็นน่ะมานั่งยายาแนวสิอะโอเคเนาะ อืม ฟองน้ำเขาก็ซื้อมาให้อยู่สามอันอัน
พอดีพอดีพอแหละ
อืม
มันนั่นก็มาใส่ตอนแรกเด้หลอกมันมานี่ฮะ
อืม
ใส่สามโมงสี่โมงนั่นแหละแวะบางวันก็ได้มากันสีเล็กน้อยเดียว
เลย ก็แบบนี้ก็ตุ้ยใส่เต็มรถตามร่องมันจะงาม อืม จนหมด
ลอง ลองใหญ่หน่อยนึงก็แบบนั้นก็คันตัดกระเบื้องก็ตัดบ่ได้เลยจ้ะมันสิได้ทายาแนว
แม่เอาอันนี้ได้เอาอันนี้ได้ใส่ แต่เขาเอายาแนวได้ใส่
โดยนั่นแหละสิทายาแนว คันว่าลองใหญ่ก็สิใส่ปูนก่อนนะคนปูนใส่ก่อนซั่นสิเปลืองยาแนว
เลย
คนปูนใส่ก่อนแล้วทาเอา
เดี๋ยวจะเอาใส่ร่องเอาเนาะ อืม
อุ้ย
ใส่มือตุ้ยแล้วบ่
ใส่ นี่ใส่เกลือเล็กเอา
อืม มาเราจะหม้ออยู่เอาว่ะ
สั่งไปใส่ได้หมดเลย
เออใช่ว่ะถ้าน้องเตียว เราพอได้มาบ่ว่ะเฮาคิดว่า เฮากับค่าคือกันค่าดองพี่น้อง แต่ว่าน้องแตวเพิ่นว่าอย่าแนวบ่มีเฮาคิดยันจะถ่ายอย่าแนว เลยมาค่ำๆสองมื้อเด้
เออ
เมื่อวานนี่ก็ค่ำเมื่อวานนี่เฮามาซื้อปูนมาวานนี่
อ๋อ วานก็ปูนเรือสอบแล้วก็มาปูในทางหนาน้อยหนึ่ง ปูนเสา วานก็ดองดองเล่นดอกอ้าว
อืม
จบแล้ววันนี้ไม่ดองนี่
บ้านเฮาก็คือกันจบมื้อนี้แหละ ป๊า กระเป๋าจนบาอันเบาถ้าเฮาบ่ซอยหมู่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
ไม่ซอย เออ
แต่ละเฮือนบัดมีแต่เฮือนคนใกล้ๆบัดนี้
นี่ก็ที่ได้ขานก็ล้างเนาะ มื้อนั้นก็ใครแน่ในบ้านอยู่แต่ว่า
อืม มาแล้วมาแล้วแต้ว สบายดี ใส่หมากนะ
ยังอยู่เขาจะกำลังเอา
เออ
อ๋อหมาลง
เอามาแต่ฮับพรอยู่วัด
อยู่เฮือนก็ลมพัดมาเลย
ฮะ
โอ้ยแบบลมหมดอยู่เฮือน
เอามาแต่ฮับพรอยู่วัด
มาแต่หับพร
เลย
เอา
ว่าอะไรซื้อเหล็กมา
โอ
หมอบทางวัด
้ อืมนี่จะตุ้ยจะตุ้ยคือแม่แม่สร้างอย่างเด้อทำไมเราจะสวยเรามันจึงเต็มร่องไว้
ให้เด็กน้อยใส่นั่น
อืม ตามขอบไปใส่ละลายมันจะงาม หืม มาเกิบโอ้ น้องพิงจะไปปลุกสีใช่แล้วเล่นมาไปปลุกน้องก่อนพอละ
อ่าส่งมาเพื่อน
เออสีดำใช่
เป็นไง
ใส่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  ให้แล้วซ้ำมันนี่
อืม หายไว้ได้สิอย่าทำเอวลั่นปัดนะโอ้เดี๋ยวตื่นแล้ว
เป็นแบบนั้นแหละไปเลย
ตื่นทำไมเลยนะ พุ่นไปทางพุ่น
ไปอันนี้เนาะ
ชี้ช่วยจะจะหยอกน้องอีกเด้อลูกน้องหายเด้อ เฮ้อ วานนี่เอ้ยหยอกน้องหายเอ้ยหยอกน้องหายน้องเอ้ยก็ยังหยอกหยอก อืม หลายแนวมันเรียวสารวัตรแถวดิ โดยลูก จะใส่น้ำส่งลูก อย่าเฮ็ดอย่าแก้เถ่าลูกเถ่าให้ได้ถามดู ถามดูเถ่าเฮ็ดหยัง
เรียแนว
สีใส่เป็นนุ่งส่ง ตื่นได้แล้วสีใส่
โดย เออเถ่าใส่ยาแนวโดยลูก
มือจะไปนอกเรื่องน้องอายได้ หาพี่ไปให้น้องไปนุ่งส่งกันไปนะ
อืม แม่กำลังตุ้ยสุอันนี้ได้ร่องเดียวตื่นเลย
อืม
พอท่านได้ช่วยพี่สัง
มาไว้ลูกตกนะตกนะอย่าไปให้ได้ลูก
โอ้เนาะ
บัวลงบัวลงบัวลงมาพี่มาพี่
แม่
ฮะ นะ
อืม
นี่ตัวนี้
อ่ะเนาะ
ขึ้นมาขึ้นมา
คือ
เออนี่น้องน้องส่งเลย
เพิ่นน่ะมักดิดน้ำผู้ชายเด้อเพิ่นน่ะ
มาไว้มานี่
อะไร
มาไว้มานี่ขึ้นมาไหม
สบายดี
โอ้
อาเห็นหน้าเห็นตา
พาคนน้อยมาเอาน้ำมั่วมานี่
เออ
โอ้
ก่อนเงินก่อนคำมานำ
ก่อนเงินก่อนคำมานำแม่ได้เพื่อนแล้วมานี่โอ้
เออ อย่าแล้วกันเด้อเล่นกันเนาะ เนาะนั่นกันเด้อแพงกันเด้อ
แทงแอร์เนี่ยแทงแอร์นะคะ
เออ
เปิดเปิดเอื้อหยอกเชื่อก็ให้
เอื้อหยอกกันชื่อค่ะ บอกก็หยอกลูกบ่หยอกคน น้องให้นะ
อันนี้ยังอยากหยอกเลยนี่นะ
น้องให้เลย
สบายสบายหยอกแล้วให้แล้วหยอกเลย
แต่กินนี่ก็ไม่ได้ให้นะมิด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 
ไปโยนน้องไปดูไปโยนน้องไปดูไปโยนน้องไป
มิดแต่ลูกบอกบอกน้องบอกน้องไปมิดมิดมิดจ้ะ
บ่ลูกบ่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 
เออน้อง
ป้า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 ปะนี่อย่าจะหยอกน้องนะลูกเด้ออย่าจะหยอกน้องนะลูกเด้อ
อืม
โอ้ยยังไม่ได้เห็นยัง
เออ
เอื้อยยังไม่ได้เห็นยังกะ
เออ
อุ้ย
เนาะ
อุ้ยไปดูปะ
ย่านเลยเพิ่นกัน
เออ
เอ้
เมื่อวานนี่
ย
ฮะ
เนาะ
อุ้ยอุ้ย
บ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้เนาะลูกเนาะ อือ บ่ได้เฮ็ดหยังก็ละว่า
อืมไม่ได้เห็นยังกันแล้วอ่ะ
เนาะลูกบ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้เนาะลูกน้องสิใช้นี่เนาะไปไปเลย
อืมไปลูกไป
ไปรถบ่
ไปหาน้องสิใช้นะเจ้าน้องสิใช้ขึ้นมาเลยลูก
ฮ้อนบ่
อืมป้าป้าออกนอกป้าจะป้าให้เถ่าเฮ็ดเวียกป้าจะกวนเถ่าป้า
ไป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  ไปให้เฒ่าได้เรียกกันมึงเลยแล้วตุ้ยตุ้ยเลย
อืมให้เถ่าดิ้น
คักอีหลี
เออ
เพิ่นเอาหยังไอ้กี่
ฮะ
หืม กี่ใจ
เอาเกิบบ่
เกิบส่วนเกิบเมียเจ้าอะไรนี่
เพิ่นเกิบ
เออเกิดเมียเจ้าเนี่ยแล้ว
เราละ เราละเกิบเมียเจ้ามาคู่หนึ่ง เจ้าหูอยู่แล้วนะ
บ่ได้ฮู้ได้นี่จะมาโตค่อยใส่มันจัก
เออ
บ่จื้อว่า
เออ
บ่จื้อ บ่จื้อว่าเราอะ
เพราะมันยังหาบ่เห็นตกเกิบโตน้อยๆไปนะ
แล้วลูกมาปะปะปะ
อ่านแล้ว
ลงลงลงมาหน่อย
เจ้าเราถามว่าบ่จื้อว่าเราอะ
โอ้แล้ว
แต่ว่าอืมน้องสิใส่บ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้ที่ลูก
เนาะ หลักเกิบเนาะ บาทไอ้
โอ้โอ้โอ้
อันนี้
เออเนาะน้องสิใส่บ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้แล้วว่ะ
แล้วก็อ้าวเมียเจ้าบอกว่ามันขาดกิ่งหนึ่งเราอะใช่บ่ได้แล้วก็เอามาได้เราอะ
แม่นบ่โอ้จงใจเมียไปใส่ขาดจริงนึงค่ะบ่มาก็หาบ่เห็น
อืมขาดไปเลย อืม
เฮ้ย เฮ้ย
ขาดไปกิ่งหนึ่งแล้วอร่อยมาเลยเราอะ
ลงบ่
เสียเกือบเลยอันสละเลยคูหนึ่งเลย อ่า
ไปกิน แล้วบ่หัวงัวตัวที่สองค่ะ
กินหัวงัว
เนาะ
เจ้าเลยไม่ได้ไปกินพ่อ
บ่ได้ไป
เออ
ไปกินหัวงัวก่อนแล้วว่ะเมื่อวานนี่
สามมื้อสี่มื้อเลยกินแต่ลาบสิ้นบ่ไหวโอ้
โอ้ย ปวดบ่ได้แขวเลย
ปวดไปแล้วเกี่ยวสิ้นค่าเกี่ยว
โอ้ย
เนาะ
ทั้งปวดแขวทั้งบ่มีเงินช่วย
อืม กระเป๋าจนแปรข่อยว่าอยู่
เอาอะไรนะ
อ่ะเนาะพอดีมื้อนี้ก็ได้ให้ทั้งแม่เรา ยายยาแนวก่อนแล้วก็ ยายยาแนวติดกระเบื้องข้างนอกแล้วจังให้แม่เราเก็บสีมันจบเลยบัดนี้
เรียบร้อยเลยเนาะ
โดยแม่
รับ
แม่เราก็เฮงเลยก็อยากได้เงินได้แล้วอ่ะ
โยถามเมื่อวานนี่ยังเหลือเท่าไรเงินทาสีนะเหลือสองพันเหรอ
<laughs> ช่วยลองวัดว่าแม่
ค่อยลองโอ้ก็นี่เบิดแล้วมั้งเหรอ
อืม อ่านี่ทาสีเบิดยังเหลือกระติกกระเบื้องนี่ได้นี่กระเบื้องนั่งนักกว่าทาสีได้นี่ เนาะ
ทาสีง่ายแล้วเหรอ
อืม ใบบัตรผักลูกกี่ดื้อ
อย่างไม่เห็นนะ
อย่างค่ะมันเป็นเด็กมันกระแตกแล้วกระเบื้องว่า อ่า
จุมาเป็นเป็นช่างเนาะเป็นหู้เบิด
ไป มันหูเบิด หัวสีใสเห็นเอื้อยชื่อกระย่านได้ คอยรถเอ็มไปเลยคอยว่าลูกคอยตี <laughs> ลูกข่อยมันยังมาหยอก
ไปกกละหมดกันเด้อ
เลยเลยเลยไปไปไปสบายดีเนาะปืนจังว่าการข่อยกันสักหน่อยก็เมื่อแหละ
สำบายดีเด้อโดย โดย มื้ออื่นจักสิได้ว่าเลยบ่ละ
ขึ้นเสปูนบ่
แม่น
ขึ้นมานี่บ่หรือปืน
มื้ออื่น
โอ้ไปไปทางเหนือกับมีหยังแซ่บๆก็มาฝากแน่มาเถื่อเป็นมีหยังมาฝากแล้วเจ้านี่
มีนะ
มาวันหน้าข่อยจะเอาบักไฟเลยฝากเจ้าวันนี้
ใครบอก
<laughs>
จะได้กินอยู่เนาะมารอบหน้า
โอ้
รอบหน้าได้กินแล้วรอบหน้า
ทำนาได้กินดีแล้วนี่หมากง่ายขึ้นไม่ง่ายขึ้นเลย อ่ะเนาะ อันนี้ก็สิได้เมื่อกลับป้าน้องปะลูกปะ
เออ
เมื่อป้าน้องปะ
เอ้ยเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่หรอวะ
เออ เจ้าเจ้าตีน้องบ่ลูกกินนี่
บ่ได้ตีซะลูก
เออเจ้าเฮ็ดแบบไรลูก
ย่อ
หยอก <laughs> จะหยอกน้องแบบไรลูกน้องจะหายนะจะหยอกแบบไรลูก
เออน้องกะติ
ฮะอีหล่าเฮ็ดแบบไรลูกบอกป้าลุงแน่
พี่ชายพี่ชายเอ้ยบ่อยเอ้ยมาเล่นน้ำบ่นี่
ฟานี้
ฮะ
เฮ้ยพาหนีเหรอ โอเคโอเคสาวเอาสบายดีป้าลุงกันลูกน้องพิงเอ้ยสบายดีป้าลุงกันลูกล่ะ
โอ้
เบาน้ำพร้อมเบาน้ำพร้อมสบายดีป้าลุง
เออสบายดี
โด ย
สบายดีป้าลุง
อ่ะทูจ้าสิใช่ทูจ้าด้วยจ้ะ
คือจ้ากันลูกคือ
แม่กำลังกลับจับเกิบตื่นเลยเห็นยางปั๊บเปิดถอยถอยมาแล้วโว้ยวะ
อืม
<laughs> แม่กำลังสิคานลง
กินมะม่วงวะ
อัน ฮะ
มะม่วง
มีบ่ แน่ปัดสิเมื่อชวนกินม่วงบาทนี่
เออ
กินมาได้กินได้เนาะมื่นก่อน
กินแล้วก็มานี่เด้มึงว่า
กินเต็มถ้วยหนึ่งเอามาให้ใช้ม่วง
เออ
มะม่วงอะไร
อืมมื่นก่อนมื้อนี้บ่
เอ้าเพิ่นมะม่วงเพิ่นมีแล้วบ่อะไรล่ะ
บ่เพิ่นชื่อเมื่อวาน
อืม
อ๋อ ขอบใจขอบใจมื้อนี้กินมาแล้วทั้งบ่ทั้งไม่เอามาเต็มถ้วยหนึ่ง
แม่นกินแล้วก็มาพากันมานี่
อ่ะสบายดีพ่อของลูก
โดยสบายดี
<laughs> อ่ะเนาะ
แล้วเพียง ให้น้องว่า น้องเอาบ่เลย
ค่ะสีประมาณนี้พ่อพี่น้องเลยทั้งไม่สร้างแล้วมาคำแล้วก็ได้ว่าสิยายาแนวกันมานี่เพราะว่าบืนจังลงมือติดกระเบื้องเลย เนาะ ติดกระเบื้องแม่นบืนติดนี่แม่น มาแล้วนะเราอะเนาะ อืมสิบ่แล้วก็ยังเดือบ่หลายปานใดเนาะก็เบิ่งน้ำกันพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ทางสบุนก็พยายาม อยากให้แล้วไว้อยู่เพราะว่าจะได้ถ้ามีเงินมีคำก็สิพาทั้งน้องเพิ่นขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเลยพ่อพี่น้องเอ้ยมันทันเดือนนี้เนาะ ก็พังเบิ่งนี่แหละใช่ว่าจังไดก็ เบิ่งน้ำกันเนาะ
น้องย่านน้องย่าน
สิได้กลับบ้านแล้วแม่เด้อ มื้อลูกสิมาใหม่ โดยโดย อ้าว บ่ โดยบ่พาวก็ย่าแต่ได้ไว้ก็ดี <laughs> เออขายยังล่ะ ฮะ เอ้า เฮ้ยใช่ไหมว่าย่านกล้องมาสิชื่อซ้ออยู่นี่ขายยังขายยัง ฮะ ขายไข่มุดบ่ มาพี่เอ้ยสิชื่อนี่ <laughs> เมื่อนั้นคือว่าญาติมันนี่วัดญาติ ก็อ๋อสบายดีล่ะ
อ่ะสบายดี
เท่าไรนี่
เอ้ยจ่ายเงินเลยสาวพัน
จ่ายแล้ว
โดย
ไปจ่าย เดี๋ยวนี้
เลย
โอ้จ่ายได้เอ้าลูกค่อย อืม ไม่ไหม้เด้อบ่นี่นะ
แม่น
โอ
เออเหยียบแก้ว
หาก็ขึ้นแม่นเดี๋ยวนี้จะเอามาให้
้
ทิมเนี่ยนะแก้งทิมเนี่ย
ตกถือขี้มูเข้ายัง
บอกเอาสวิงหับ
เออมันยังอะนะ
เอาสวิงหับเอา
เออดูว่าตกถือขี้มูเข้ากันยังนะ
นั่นละมุด
แถมชื่อชาพันแถมกระตาบ่
มาแล้ว เอาตะวังละมุนเลยค่ะ
ขอบใจ เออเดี๋ยวใช้กระตาไปส่งนะเสยเด้อ โดยขอบใจขอบใจละ
มาพี่ลูก ไปแท้ป่ะนี่
อาซัน โอ
เดี๋ยวเลย
สาวขายมักน้ำมุดอารมณ์ดีไว้พี่น้องเลยเนาะว่าอาหามาที่ว่าเพิ่น ขายไข่มุดสิดอกเนาะ ไปซันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สีประมาณนี้ก่อนเด้อขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี เปิดสุๆสุคนไปแล้วเนาะสบายดีเด้อ